ต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นะครับ
หยดน้อยลง
ไปคลิปต่อเนื่องกัน ทำไมสายนี้ไม่ค่อยไหลนะครับ มันไม่ดูแล้วไม่ชื่นใจเลยนะครับ มันไหลอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้แรงหน่อย หัวนี้แรงหน่อย พอจะชุ่มฉ่ำหน่อย นี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเนาะ
เออใช่ น้ำ
อันนี้เราพอดีเปิดเครื่องไม่แรงด้วย สงสารเครื่องเหมือนกัน ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะครับ
ดีกว่าน้ำหยดหน่อยนึง
ดีกว่าน้ำหยด น้ำหยดมันหยดไปทั่ว อันนี้เราหยดเฉพาะจุดที่เราเจาะนะครับ อันนี้มันไกลเกินแล้วก็ขยับเข้าหน่อยนึง นี่อย่างนี้นะครับ นี่ สายนี้มันก็แรงดี
ไม่ไหลเลย
ฮะ ไม่ไหลสักนั่นเลยใช่ไหม ถึงเวลานี่มันก็แรงของมันอยู่นะ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ดีกว่าน้ำหยด เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่นะครับ อันนี้มันห่างไกลต้นเหลือเกินแต่มันก็ไหลไปหากันนะครับ นี่ ต้นอยู่นู่น ขยับเข้ามาหน่อยได้ไหม ได้นะครับ ร้อนมาทั้งเดือนแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้น้ำอ่ะเนาะ อันนี้ต้นบุญนาคแหม พอได้น้ำปุ๊บรีบตั้งเลยนะ ต้นบุญนาคนะครับ อันนี้ต้นใหญ่
มันโอ้โหอย่างนี้ก็ใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกมันไหลน้อยมาก แต่ก็ยังดีกว่าน้ำหยดอยู่
ครับ
เมื่อไหลน้อย
ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ลองเปลี่ยนตัวได้ไหมนี่ก็ได้อยู่เนี่ย
แต่มันไม่สปริงออกอย่างนี้มันเหมือนกับ
เพราะด้วยมัน
ดูด ออก
<laughs>
ถ้ามันสปริงมันก็จะอะไรมันได้รอบๆต้นไม้เลย แต่อันนี้มันไม่สปริง อันนี้ไม่ถึงต้นไม้ด้วยซ้ำ
นะครับ คิดว่าแรงดันน้ำไม่พอเนอะ ฝั่งนี้ได้น้ำแล้วทั้งแถบเลยเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบนว่ามันจะแรงหรือเปล่า อันนี้ดันเครื่องไม่เต็มที่ด้วยเพราะว่า สงสารเครื่อง ถ้าดันเต็มที่นานๆ เครื่องมันร้อนเปล่า ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ก็ต้นสวยละ อันนี้เป็นต้นบุญนาคนะครับสูงมากแล้วเนี่ย สูงพอสมควรเลย ยิ่งได้น้ำผมว่าจะโตขึ้นเร็วมาก มันจะ เคยไปเห็นต้นเข้ามานะครับมัน มีขนาดเหมือนต้น คริสต์มาสนะครับ ทรงแหลมๆ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับอากาศ กำลังดีเลยไม่ร้อน นี่น้ำหยด ได้น้ำอยู่
อันนี้สรุปแล้วคือน้ำหยดมันไม่ใช่แบบ
<laughs> มันไม่หมุนหรอกครับ นี่ก็ไหลก็ไหลอยู่เขาใช้ได้แล้วเหรอครับ เนาะ อันนี้ต้นมะค่านะครับ นี่ต้นมะค่า บางส่วนเป็นต้นไม้ซื้อบางส่วนเป็นต้นไม้ขอนะครับ ขอจากอะไรนั่นหน่วยศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ ตรงคำป่าหลายนะครับ แล้วก็ศูนย์เพาะชำกล้าไม้ที่ วังทองนะครับพิษณุโลก อันนี้ต้นมะค่านะครับ น้ำไม่ค่อยไหลเลยครับคุณสวยตรงนี้
น้ำไม่ค่อยไหล
แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ไม่ไหล
เราใช้เวลาเอาเนาะ
อันนี้ไม่ไหล
สักนิดเลยเหรอ เหตุไฉนน้ำไม่ไหล เหตุไฉน ได้เนี่ยมันก็ได้อยู่อะเนี่ย
โอ้ มันอย่างนี้เขาไม่ใช่ว่าเรียกสปริงเกอร์หรอกมั้งก็คือระบบน้ำหยดนั่นแหละแต่หยดเป็นจุด
โอ้อันนี้ถือว่าน้อยนะเนี่ย ถือว่าได้น้อย โอเคเดี๋ยวลองหมุนออกดูนะมันพุ่งไหม อ๋อมันมาน้อยนี่เอง เนี่ย มาน้อยแทบไม่มาเลยอ่ะ เข้าไปชิดต้นมันเลย ก็ได้อยู่นี่มันไหลมานี่ไงเนี่ย นี่ เดี๋ยวมดจะกินกล้องนะครับ แล้วท้ายสวนเป็นยังไง มันก็แรงนะแรงกว่านี้อีกนะ นะครับใส่เสร็จก็ต้องมาเดินดูเนาะว่าน้ำไหลหรือเปล่าอีก อันนี้ไม่ไหลเลยเนี่ย เป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย สวยสวย มีที่เจาะมาด้วยไหม อ๋อใช่ใช่ใช่ที่เจาะอยู่ในถัง โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าหัวนี่มันไม่ไหลเลยต้องแก้ไขแล้วครับผม เท่านี้ก่อนนะครับ